รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
ออดาส นอนแอมโมเนีย คัลเลอร์แชมพู
ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงพิเศษนะครับสำหรับวันนี้กรีนไม่อยู่นะครับโต๊ดสิทธิพลพรคุณชมพูมารับหน้าที่ดำเนินรายการแทนนะครับ หลายๆ คนก็คงจะร้อนตามอากาศไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเรามาสรุปเคล็ดลับดีๆ กับทางรายการของเรา วันนี้จะมาในคอนเซปต์การเลี้ยงดูบุตรหลานนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้น้องๆเนี่ยได้ทุนเล่าเรียนหลวงนะครับ หรือว่าทุนอื่นๆ ที่จะทำให้น้องๆ หรือว่าบุตรหลานของเราเนี่ย สำเร็จไปจนถึงปริญญาเอก ไม่ยากอย่างที่คิด และไม่ใช่อย่างที่คาดไว้ จะเป็นอย่างไรมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
คือผมคิดว่าถ้าเรารู้จักแบ่งปันเวลาเรารู้จักจัดสรรว่าช่วงช่วงที่เรียนเราก็เรียนเต็มที่ช่วงที่เล่นก็เล่นเต็มที่พักก็พักเต็มที่ผมคิดว่าการการทำแบบนี้มันจะทำให้เรา
ครับ
เอ่อแบ่งเวลาได้แล้วก็จะไม่เครียดด้วย
อ๋อเรียกได้ว่าน้องก็เข้าใจนะฮะที่ถามคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้ครับไอกระบวนการต่างๆที่จัดให้น้องอย่างเงี้ยทั้งคนโตคนเล็กอย่างเงี้ยฮะคุณพ่อคุณแม่มีเหนื่อยบ้างไหมมีเหนื่อยหรือว่าวันไหนแบบเบื่อแล้วไม่เอาละไม่มาสอนแล้วลูกจะงงไปเอาปล่อยมันบวกเลขไม่เป็นช่างมันเถอะมีบ้างไหมฮะมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างไหม
ครับ
เหนื่อยไม่ได้ฮะเพราะว่าเราเราอยากได้เข้ามาเองไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะอุตส่าห์พยายามให้เขาได้ได้เข้ามางั้นก็ไม่ไม่มีสิทธิ์เหนื่อยฮะ
ครับ อืม
แล้วแล้วอีกอย่างถ้าเราทำด้วยด้วยใจรักเนี่ยด้วยฉันทะเนี่ยยังไงมันก็
ครับ
มันก็มีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเห็นพอเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเอ่อมันมันก็มันก็หายเหนื่อยเองนะฮะงั้นคงไม่ไม่ได้เป็นปัญหาฮะ
ครับผม
นะครับ
ฟังเราชื่นใจแทนนะฮะเรียกได้ว่าการที่จะมีครอบครัวนะฮะก็ถ้าเกิดมีเมื่อพร้อมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาประสบความสำเร็จเนาะแถมเด็กก็ยังมีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปพร้อมๆกันด้วยถามคุณพ่อนิดนึงครับว่ามีหลักไหมฮะในการที่จะจัดแนวคิดในการจัดการทิศทางการศึกษาของน้องมีหลักอะไรยังไงบ้างครับ
วิธีการของเราเนี่ยอยากจะให้เราเปรียบเทียบกับเหมือนกับเรากำลังที่จะใช้เรือในการที่จะเดินทางให้ไปสู่จุดหมายปลายทาง
ครับ
นะฮะหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือต้องเตรียมเสบียง
อืม
นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเตรียม ทำตัวเป็นผู้คัดหางเสือ
ครับ
นะฮะส่วนคุณแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นฝ่ายพลาธิการจัดเสบียงนะฮะให้กำลังใจ
อืม ครับ
แล้วก็คอยกระตุ้นเขาให้เขาเป็นคน พายเรือนะฮะทางโรงเรียนเองครูบาอาจารย์ก็เหมือนกับเป็นเป็นโค้ชที่จะมาช่วยสอนไอ้วิธีการที่จะจะพายให้มีความเร็วให้มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ อืม
นะฮะนั้นสังเกตว่าสิ่งที่เราเราเราเน้นก็คือว่าทีมเวิร์ก
ครับ
นะฮะก็คือว่าทุกส่วนเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันตัวของแนทเองก็คือคนที่จะต้องพายนะฮะงั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาทำเต็มที่แล้วก็พายไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเร็วมากมายจนเหนื่อยจนเกินไปแต่ถ้าเขาขยัน
ครับ
นะฮะเขาทำอยู่อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ลดละ
ครับ
ในที่สุดก็ต้องถึงปลายทาง
อืม
นะนั่นก็เป็นเป็นแนวทางของเราก็คือ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นทีมเวิร์กครับ
เรียกได้ว่าปล่อยให้น้องได้ทำไปด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งน้อง
ใช่ฮะ
นะฮะ ยังอยู่เคียงข้างกันไปด้วย
เคียงข้างเขาทำหน้าที่ในส่วนของเรา
ครับผม ถามน้องแนทเลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะอยู่ดีวันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมา อยากสอบทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจของน้อง
ครับก็ตอนผมเข้าเรียนม หนึ่งที่โรงเรียนสุขุลาวิทยาลัยนะครับ
ครับผม อืม
ก็คือนักเรียนทุกคนก็จะได้เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีห้องห้องหนึ่งนะครับเรียกว่าห้องจาริกานุสรณ์
ครับผม
ซึ่งเป็นห้องที่จะเก็บรวบรวมรายชื่อของพี่ศิษย์เก่าที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้
ครับ
รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็จะมีป้ายป้ายหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นป้ายนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงแล้วก็วันนั้นที่ผมเข้ามาผมก็เห็นป้ายนี้แล้วก็ลึกๆอยู่ในใจก็คือผมก็
อือฮึ ครับผม อยากมีชื่ออยู่นั้นไหม
อยากอยากจะมีชื่ออยู่ในป้ายนั้นบ้างครับแล้วก็เอ่อก็วันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการที่จะเอ่อตั้งใจเรียนแล้วก็
อยากเนาะ ครับ
เตรียมตัวเพื่อสอบทุนเล่าเรียนหลวงครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่างๆในการให้ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าต้องอ่านหนังสือเยอะมากใช่ไหมฮะ เราอ่านหนังสือเยอะแค่ไหน
หนังสือก็ต้องอ่านเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องต้องมีทั้งการอ่านหนังสือแล้วก็การการทำโจทย์อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือเอ่อผมคิดว่าเราต้องรู้จักการแบ่งเวลาเนี่ยคือการการเรียนก็เรียนเต็มที่พักพักเต็มที่
ครับ ครับผม อืม
การการทำแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขควบคู่ไปด้วยได้ครับ
พูดถึงถ้าเกิดสมมุติว่าเปรียบชีวิตน้องเนี่ยเหมือนกับการวิ่งอย่างเงี้ย การแข่งขันเป็นนักวิ่งมาราธอนคนหนึ่งอย่างนี้เนี่ย การที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณพ่อคุณแม่มีวิธีการยังไงบ้างฮะในการที่จะช่วย support น้องในด้านปัจจัยต่างๆ
เราจะไม่บังคับว่าลูกจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะก็ปรึกษากับเขาว่าเขาต้องการอะไรนะฮะแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่พยายามที่จะ
ครับผม
เอื้อทุกอย่างให้เขานะฮะอย่างถ้าเกิดเขาสนใจดาราศาสตร์นะฮะยุคนั้นเนี่ยเราก็พาไปตระเวนดูท้องฟ้าจำลอง
อือฮึ ครับ พาไปดู
นะฮะพอเริ่มจะติดเป็นตัวแทนเราก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถใช้กล้องได้นะเราก็ต้องไปหากล้องก่อนที่จะไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยก็ห่วงว่า
ฮะ
อาจจะไม่สามารถที่จะได้ดูดาวจริงๆเพราะกรุงเทพเนี่ย มันมันไม่มีสภาพที่จะให้ดูดาวเท่าไหร่เมฆเยอะ
อย่าว่าถึงดาวเลยฮะเมฆอ้อ
มันมันมีมีไฟตามถนนมากกว่างั้นเราก็เดินทางไปโคราช
ครับ
นะฮะก็ไปหาที่ ลมๆเย็นๆมืดๆที่จะดู
เพื่อที่จะพาน้องไปดูดาว
<laughs> งั้นก็ก็คือสิ่งที่เราจะต้องต้องช่วยกันทำ
อ้อ ครับผมครอบครัวนี้เนี่ยยังมี
นะฮะ
Movie Night
คือเรามองว่าครอบครัวเนี่ยควรจะต้องมีเวลาคุณภาพด้วยกันนะฮะทุกคนก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลางั้นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นวันศุกร์คืนวันศุกร์หรือคืนวันเสาร์ซึ่งเราพอมีเวลาเนี่ยเราก็จะไปหาหนังมาดูด้วยกัน
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็ทุกคนก็มาอยู่รวมกันอยู่ที่ห้องอาจจะเป็นห้องนอนที่มีทีวีเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้ววันนั้นก็จะเป็นวันพิเศษที่คุณแม่เขาจะอนุญาตให้ทาน ทานอะไรได้นะฮะคุณแม่ก็จะทำป๊อปคอร์น
อา คือปกติห้ามทานเหรอฮะตอนดึกๆอย่างเงี้ย
ปกติห้ามทานในในห้องนอน
ในห้องนอนอืม
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะเดี๋ยวมดขึ้นแต่
เหมือนแม่กรีนเลยแม่กินก็ไม่ให้
<laughs> แต่ว่าวันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันพิเศษเมื่อเราไปดูหนัง
<laughs> อา
นะฮะแต่ว่าเราดูในในครอบครัวนะฮะแล้วเราก็ดูร่วมกันช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราได้อะไรจาก
ในครอบครัว อือฮึ
หนังต่างๆเหล่านี้ นะฮะซึ่งซึ่งก็ทำให้เรามีความใกล้ชิดสนิทสนมขึ้นจุดสำคัญมันไม่ใช่อยู่ที่สถานที่
ครับ
มันอยู่ที่ว่าใครที่เราไปดูด้วยต่างหาก
อื
ใช่ไหมฮะงั้นครอบครัวนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดงั้นการที่ได้ดูกับครอบครัวนะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ม ครับผม
นะฮะแล้วมันก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราสบายอยู่แล้ว
ครับผม อืม
นะอยากจะทำตัวยังไงก็ได้ไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรมากมาย
เราสามารถระหว่างดูก็วิพากษ์วิจารณ์คุยกันไปได้ด้วย
นะ ใช่ใช่ได้อย่างอิสระ
สำหรับกิจกรรมของครอบครัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจหลายอย่างด้วยกันอย่างตะกี้ที่คุยกันไปนะฮะก็คือเรื่องของในทุกๆคืนวันศุกร์หรือวันเสาร์อาจจะมี Movie Night ขึ้นมาถามน้องแนทดีกว่านะฮะว่า มีภาพยนตร์โปรดในดวงใจไหมแล้วก็หรือว่าบางทีเราได้เรียนรู้อะไรจากภาพยนตร์เหล่านั้นบ้าง
ครับคือผมก็คิดว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องอะครับเออมันมันสามารถสอนเราให้ข้อคิดกับเราได้อะครับ
ฮะ
อย่างเช่นเอ่อตอนผมอยู่มต้นนะครับผมก็ได้ไปดูเรื่อง Batman Begins นะครับ
อ่า Batman Begins
ครับซึ่งจะมีตอนหนึ่งที่พระเอกตอนเด็กๆอะครับเขาเขาตกลงไปในในหลุมอะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พ่อเขาก็มาช่วยขึ้นมาครับแล้วตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าจะแบบเสียใจมากแล้วพ่อเขาก็ถามว่าทำไมเราถึงล้มครับ แล้วพ่อเขาก็บอกว่าที่เราล้มเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ในการที่จะลุกขึ้นมาครับ
อืม
ซึ่งมันก็เอาเอาได้นำมาใช้กับตัวผมด้วยครับ
อืม
เวลาผมผิดหวังหรือว่าบางทีไปแข่งขันก็ก็อาจจะไม่ได้ดังที่ควร
ครับ
ก็
ไม่ได้ดั่งใจเรา
ก็ก็จะขับก็จะเป็นว่าเป็นอุทาหรณ์ว่าเราก็ เราคนเราสามารถล้มได้แต่ว่าเราต้อง เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาให้ไวแล้วก็ให้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเราเองได้แล้วก็รีบเดินไปข้างหน้าต่อไป
อืม
ฝัน ฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
จากการวิจัยเรื่องความสามารถในการใช้ภาษา ได้มีการค้นพบว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของภาษาโดยตรง ตั้งแต่อายุน้อยๆ เป็นวิธีทางธรรมชาติที่ดีที่สุด ที่จะทำให้สามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่ว ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งยังส่งผลให้มีความคุ้นเคย มีความสุขกับการใช้ภาษา ซึ่งจะแตกต่างกับในวัยผู้ใหญ่ ที่อาจจะมีความเขินอาย การเรียนโดยการเน้นให้เด็กฟังก่อนพูด อ่านและเขียนตามลำดับ จะทำให้มีความรวดเร็วในการเรียนมากขึ้น ทั้งนี้ผู้ปกครองควรใส่ใจในขั้นตอนการเรียนรู้ของเด็กให้มากที่สุด เพราะถ้าเป็นการยัดเยียด บังคับ อาจจะทำให้เด็กเบื่อ และนำไปสู่การไม่ชอบเรียนรู้ทักษะทางด้านภาษาได้ อย่าลืมนะคะ ทักษะทางด้านภาษาในเวลานี้ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่ผู้ปกครองควรดูแลเป็นพิเศษนะคะ
จบไปแล้วหนึ่งท่านนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด และไม่ใช่อย่างที่คาดไว้ แต่ท่านต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
พูดถึงชีวิตวัยเด็กของพี่แหม่มหน่อยว่าจริงๆเราเป็นคนแบบไหนเราโตขึ้นมาในครอบครัวยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะ เออก็เป็นครอบครัวที่สนุกสนานเฮฮามากค่ะเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อมีลูกสี่คนแล้วก็พ่อแม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งคู่นะคะพ่อคุณพ่อสอนรัฐศาสตร์คุณแม่สอน
ครับผม
ปรัชญาศิลปะค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์
ที่จุฬาทั้งคู่เลยไหม
ไม่ค่ะคุณพ่ออยู่ที่เกษตรศาสตร์ค่ะแล้วคุณแม่อยู่ที่คณะจิตรกรรมศิลปากร
อือฮึ อืม
สอนสอนปรัชญาศิลปะสอนประวัติศาสตร์ศิลปะ
ครับผม
จะให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ก็จะเขาก็จะพูดเสมอว่าโอเคนะเอ่อสิ่งที่สำคัญที่พ่อแม่จะให้ได้ก็คือความรู้แล้วก็การการอ่านหนังสือการให้ความสำคัญกับการศึกษาก็เอ่อคุณแม่ก็จะตอนเด็กๆก็จะอ่านอ่านภาษาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ
อือฮึ ครับผม อือฮึ
ตกเย็นแม่ก็จะเรียกมาละทีละคนทีละคนเข้ามาแล้วก็อ่านแม่ก็จะเลือกเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างแบบ The Chronicles of Narnia หรืออ่านเรื่อง
อือฮึ ฮะ อันนี้คืออ่านมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
อ่านตั้งแต่เด็กๆค่ะหรือว่าอ่านอ่านอะไรที่มันเป็นวรรณกรรมสำหรับเด็กอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะไปหาหามาแล้วก็คุณพ่อก็จะ
อา ครับผม
ก็จะให้ให้ทำการบ้านปิดเทอมก็ต้องเขียนเรียงความส่งคุณพ่อตอนเด็กๆเขียนหนังสือไม่ได้ก็คัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกส่งไปวันละกี่จบกี่จบอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อือฮึ อะฮะ
แล้วก็ เนี่ยอย่างหนึ่งที่มีมาตั้งแต่เด็กเลยคือโต๊ะกินข้าวที่บ้านก็จะเป็น
ครับผม อือฮึ
จะเป็นแผนที่ฮะที่บ้านก็ก็มีเรื่องขำๆกันคือคือคนก็มักจะ
ครับ
เป็นเป็นลูกครึ่งเนอะแม่เป็นอเมริกันคนก็จะชอบคิดว่าลูกครึ่งนี้ต้องเป็นดาราเนอะแบบเข้าวงการบันเทิงอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ ใช่
เราก็มีความรู้สึกว่าพอเราเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราเป็นเราเป็นลูกครึ่งวิชาการเนอะ
ฮะ
ที่บ้านก็เลยมีทางเลือกนะแล้วถ้าคนหน้าตาดีเนี่ยก็เข้าวงการบันเทิงไปสองคน
พี่น้องของอาจารย์คนหนึ่งก็คือ
ค่ะมีมี
คุณจอห์นวินยู
มีดาราหนึ่งคน
เป็นดาราไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็มีมี พี่สาวเนี่ยเป็นคนเขียนบทเป็นคนกำกับเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาเขาก็หน้าตาดีเขาเข้าวงการไป
ครับ ครับผม อ่ะก็เป็นสองคนไปละอีกสองคน
ใช่ค่ะอีกอีกอีกสองคนหน้าตาไม่ค่อยดีก็ไปทำ พี เอช ดี แล้วเป็นอาจารย์มหาลัย
มาทางวิชาการแทน
ใช่ ค่ะได้ก็ก็ทำให้ก็ก็เรียกว่าเติบโตขึ้นมาในบรรยากาศที่สนุกสนุกแล้วก็
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ขำๆ
ทีนี้ช่วงต่อไปของชีวิตอ่ะหลังจากอ่ะโตขึ้นมาอีกนิดนึงเล่าชมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงต่อ
คือคุณพ่อคุณแม่ก็ ก็จะบอกไว้เลยนะ <laughs> ว่าโอเคนะการการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเราต้องให้ความสำคัญกับการเรียนเราต้องตั้งใจเรียน
ฮะ
เพราะว่า พอเราจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็จะไม่ส่งแล้วนะจ๊ะอยากทำอะไรก็ทำไปนะจ๊ะเราก็ต้อง
ครับ อืม ใช้เงินตัวเองแล้วนะอ่า
ใช่ใช้เงินตัวเองแล้วเราก็ต้องคิดว่าเออแล้วเราจะ ไปทำมาหากินอะไรใช่ไหมฮะทีนี้เราก็คิดไว้ว่าเออเราเราก็คงทำมาหากินเหมือนพ่อแม่นี่แหละก็อยากเป็นอาจารย์ทีนี้เป็นอาจารย์ต้องทำยังไงเป็นอาจารย์ก็ควรจะต้องจบปริญญาเอก
อือฮึ ครับผม
ค่ะเราก็จะทำยังไงถึงจะได้เรียนปริญญาเอกก็พ่อแม่ พ่อแม่บอกว่าจะส่งแค่ปริญญาตรี
อือฮึ
<laughs> โทเอกก็ต้องหาทุนเรียนเองมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าพี่ชายเนี่ยค่ะเออเป็นคนเรียนเก่งมากแล้วก็เขาก็ไปสอบ
อือฮึ ครับ
ทุนเล่าเรียนหลวงเขาก็ได้ทุนเล่าเรียนหลวงพอเขาได้ทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ย
ครับ
ก็คือจบมัธยมแล้วก็ไปเรียน ปริญญาตรีที่ต่างประเทศใช่ไหมฮะเอ่อทีนี้พอพี่ชายได้เนี่ยที่บ้านก็เริ่มจะมีความรู้สึกว่าเออเธอก็น่าจะได้ด้วยนะเธอก็
ครับผม อ่าเพราะจริงๆเราก็เรียนเก่งไม่ได้แพ้พี่ชายนะอ่า
ตั้งเราก็เรียนใช่เราก็เรียนเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็เราก็เครียดมากแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอ้าวคนไหนพ่อแม่บอกจะส่งแต่จะส่งถึงปริญญาตรีไงปริญญาตรีก็อยู่เมืองไทยก่อนไม่ได้เหรออยู่กับเพื่อนก่อนไม่ได้เหรออะไรเงี้ยก็เลย
อ่า อ่าฮะ
พอดี <laughs> ปีนั้นมันเป็นปีที่มีทุนออกมาเยอะมาก
ครับผม
ก็มีทุนที่เขาเรียกทุนกาญจนาภิเษกออกมาไม่ไม่รู้กี่เยอะห้าสิบทุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ครับ อือฮึ
ก็ที่บ้านก็คุณพ่อก็บอกว่าก็นี่ไงก็สอบทุนนี้มันมีตั้งห้าสิบทุนนะทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยมันมีน้อยมีแค่เก้าทุนเนี่ย
อ่า อย่างน้อยเราน่าจะติดหนึ่งในห้าสิบบ้างล่ะอ่า
เออหนึ่งในห้าสิบก็น่าจะติดทีนี้เราไม่อยากตอนนั้นเด็กๆวัยรุ่นนะฮะอยากเรียนปริญญาตรีกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับผม อ่าฮะ
เราก็เลยมั่วซั่วไม่ยอมไปสอบบอกพ่อว่าลืมพ่อก็โกรธมาก <laughs> ไม่ไปสอบ
พ่อรู้พ่อรู้หรือเปล่าว่าเราแกล้งบอกว่าลืมหรือว่าพ่อคิดว่าเราลืมจริง
พ่อ คือเราบอกพ่อว่าเราลืมแต่พ่อก็ก็คงคิดว่าเราพ่อก็คงรู้แหละว่าเราก็แกล้งลืมอะไรเงี้ยพ่อก็พ่อก็
ๆอ่าก็คงรู้ทันแหละว่าอย่างนั้นนะอ่า
พ่อก็งอนมากไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคก็คือพ่อก็เหมือนว่าโอเคถ้าไม่อยากไปสอบจริงก็ไม่ต้องไปสอบก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้ปรากฏว่าก็มีเพื่อน
อ่าฮะ ครับผม
มีเพื่อนตอนมัธยมคนนึงซึ่งเขาเกิดเชื่อเราจริงๆขึ้นมาว่าเราลืมไปสอบจริงๆเขาก็รู้สึกเห็นใจเรามากเขาก็เลย
อือฮึ
ไปซีล็อกระเบียบการสมัครทุนเล่าเรียนหลวงมาให้เราซึ่งมันไม่ใช่สามหน้าห้าหน้านะคะมันแบบแปดเก้าสิบหน้าจำได้มันปึกขนาดเนี้ย
ครับผม เป็นปึกมาเป็นเล่มเลยนะอ่า
ใช่แล้วก็เด็กมัธยมอ่ะไม่ได้ค่าขนมมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปซีล็อกเก้าสิบหน้ามาให้เพื่อนเนี่ยแล้วก็บอกว่าอ่านี่เธอไปสอบทุนนี้ยังได้นะยังมีเวลา
อือฮึ
เราก็เลยโอ้โหอุตส่าห์ทำขนาดนี้เราก็เลยไปสมัครอย่างที่คุยกันไว้แล้วตั้งแต่ตอนแรกว่ามันต้องมีการวางแผนนะยาวไกลอย่างอย่าง
อืม
พี่แหม่มเองนี้อยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
ฮะ
อาจารย์อยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคุณก็ต้องจบปริญญาเอก
อือฮึ
แล้วการจะ
ต้องมีวุฒิก่อน
ใช่การจะจบปริญญาเอกได้มันก็ต้องมีทุนที่จะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเพราะพ่อแม่ส่งแค่ปริญญาตรีเงี้ยเอ่อมันก็ต้องเป็นสิ่งที่วางแผนต้องต้องยาวไกลต้องคิด
ครับผม
ต้องคิดล่วงหน้าแล้วก็ค่อยๆทำไปทีนี้มันก็จะมาถึง keyword อันนึงที่สำคัญมากก็คือว่าจริงๆชีวิตนี้เนี่ย โดยส่วนตัวเราคิดว่าเราอยากเราอยากได้อะไรเราก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราต้องอยากได้ให้มันมากพอนะ
ครับผม อือฮึ
เราต้องตั้งใจกับมันมากพอเพราะว่าเราไม่สามารถจะได้อะไรทุกอย่าง
ครับผม
เราต้อง เราต้องเลือกว่าอ่ะเราอยากได้อะไรมากที่สุดแล้วถ้าเราอยากได้มากพอเราก็ต้องให้เวลากับมันเราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคนะถ้าเราอยากจะจบปริญญาเอกเนี่ยเราก็จะไม่สามารถไปประกวดนางสาวไทยได้
อะฮะ
เพราะว่ากว่าจะเรียนจบเนี่ยอายุมันก็จะเกินยี่สิบห้ามันก็จะประกวดนางสาวไทยไม่ได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องเลือกนะคะ
อะฮะ อะ อะฮะ
หรือแบบจะเข้าวงการบันเทิงหรือจะอะไรเนี่ยคือมันมันมันต้องเลือกว่าจะเอาอะไรอยากได้อะไรก็ไปทางนั้นแล้วพอเลือกแล้วว่าอยากได้อันนี้ก็ทุ่มเทกับมัน
ครับ อืม อืม ครับผม
ไปตามแผนการนั้นนะคะมีมีอยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยดูหนังชีวประวัติของของไมค์ไทสันแล้วก็จำได้ว่าที่เขาเป็นแชมป์โลกหลายสถาบันมากแล้วก็จำได้ว่าเอ่อโค้ชของเขาเนี่ยเคยบอกไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า
ครับ อือฮึ
ถ้าคุณอยากจะชนะเนี่ย
อือฮึ
คุณต้องชนะเพราะว่าคุณสมควรที่จะชนะ
ครับผม
คุณต้องชนะเพราะว่าคุณฝึกหนักกว่าเขาคุณตั้งใจกว่าเขาคุณทำงานหนักคุณซ้อมหนักกว่าเขามันไม่ใช่การชนะด้วยความบังเอิญ
อือฮึ ครับผม อือฮึ
ดังนั้น ก็เหมือนกันคิดว่าในชีวิตก็เหมือนกันก็คือเราจะได้อะไรมาเนี่ยเราต้องได้มาเพราะว่าเราอยากได้มันมากพอแล้วเราทุ่มเทกับมันมากพอแล้วก็พอมันเป็นอย่างเมื่อเราคิดอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้
อือฮึ
ไม่ต้องมานั่งบ่นว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลยโอ๊ยทำไมงานเยอะจังเลยทำไมใช่ทำไมชีวิตแย่อย่างนี้ทำไมคือถ้าชีวิตแย่ถ้าไม่ชอบถ้าไม่อยากได้มันมากพอถ้าอยากได้อย่างอื่นมากกว่าก็ไปทำอย่างอื่น
ไม่ต้องโทษโชคชะตาโน่นนี่อา อือฮึ อือฮึ
อย่างนี้เนี่ยเราคิดแล้วว่าว่าเราอยากได้อันนี้เนี่ยมากที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ต้องจริงเราต้องคิดนะว่า
อือฮึ ครับผม
สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดในชีวิตนี่มันต้องมีค่ามากนะฮะแล้วถ้าสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดในชีวิตมันก็ต้องเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตแล้วถ้ามันมีค่ามากที่สุดในชีวิตเนี่ยมันก็ต้องไม่ไม่ได้ได้มาง่าย
อือฮึ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
จบไปแล้วสองท่านนะครับ คุณผู้ชมคงจะได้แง่คิดดีๆมากมายนะครับ แต่ท่านสุดท้ายพลาดไม่ได้ครับ ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
พยายามเรียนให้ดีที่สุด
ครับผม
เพราะว่าพี่แต่เกิดมาในครอบครัวการศึกษาค่ะแล้วคุณพ่อก็เป็นครูใช่ไหมคะ
อือฮึ
คุณแม่ก็คุณครูสอนคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษามันคือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญของบ้านเรา
อือฮึ เหมือนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับอือฮึ
ใช่ว่าการศึกษาสำคัญ แต่พี่ต่ายเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมเยอะ ด้วยความที่เราเป็นเด็กซนเด็กแก่น
ครับ
เราอยากจะทำกิจกรรมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเต็มที่กิจกรรมได้ แต่ห้ามทิ้งเรื่องเรียน
ห้ามเรียนตกนะ
ห้ามเรียนตกคุณจะต้องให้ความเพราะช่วงนี้เป็นวัยเรียนพ่อคุณแม่จะสอนว่าช่วงไหนคือวัยอะไร
อะฮะ
เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ อือฮึ
ถ้าช่วงนี้คือวัยเรียนเราก็ต้องเรียนให้เก่ง
อือฮึ
อยากจะทำกิจกรรมเต็มที่
ครับผม
เพราะฉะนั้นพี่จะโตมาในลักษณะที่ว่า เป็นเด็กกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับพูดถึงว่าค่านิยมของเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด อย่างเงี้ยครับ ดอกเตอร์จะมีบางความรู้สึกไหมว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพอสัก ม.ปลาย อย่างงี้ สักมหาวิทยาลัย เราต้องเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ เป็นกับตัวดอกเตอร์เองมากด้วยไหมครับ?
คือจริงๆค่านิยมนั้นตอนสมัยที่พี่เรียนก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ต้องบอกน้องกรีนว่าพี่พี่ต่ายเนี่ยมีพี่สาวคนหนึ่งที่
อือฮึ ครับผม อือฮึ
มีพี่สาวคนเดียวอะค่ะที่เป็นเรียกว่าไอดอลของพี่เป็น
ครับผม
role model ของพี่เลยพี่สาวก็เรียนที่นครสวรรค์สตรีนครสวรรค์เหมือนกันเรียนมหนึ่งมสองสอบเทียบมสาม
อือฮึ ครับ
แล้วก็เรียนต่อที่สตรีนครสวรรค์
อือฮึ
มสี่มห้าแล้วก็สอบเข้าแพทย์ได้
อือฮึ
เราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องมาเรียนที่กรุงเทพเพื่อจะประสบความสำเร็จนะคะ
ไม่ได้รู้สึกว่าขวนขวายต้องทะเยอทะยานเข้ามา
ไม่ค่ะ แล้วเราที่สำคัญเนี่ยเราอาจจะเป็นองุ่นเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้เรารู้สึกว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีเวลาเยอะพี่ต่ายสามารถจะตื่นเจ็ดโมงเช้าไปเรียนทันแปดโมงเช้าเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยรถไม่ติดนะคะบ้านก็ใกล้กับโรงเรียนแถมที่ดีก็คือต่างจังหวัดเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าทุกคนรู้จักกันหมดคือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวพี่ต่ายเนี่ยเป็นครอบครัวการศึกษา
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
แล้วยอมรับกับสิ่งที่ลูกชอบคุณพ่อคุณแม่มานั่งถามเลยว่าอยากจะเรียนอะไรแน่เลือกซะเพราะนี่คือเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผม
พี่ต่ายก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราก็ต้องมานั่งดูตอนนั้นก็บอกอันแรกเลยจะเรียนแพทย์
อือฮึ
เพราะว่าแน่นอนละ
ก็เป็นความตั้งใจแรกของเราด้วย
แรกของเราเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าจริงๆหรอบอกอยากเรียนเพราะอะไรพี่ก็บอกว่า
อา
อยากเรียนเพราะอยากจะติดพี่สาวก็อยากจะไปเรียนเขาบอกอุ๊ยชีวิตมันไม่ใช่แค่นี้นะพี่สาวก็บอกว่าตายตายชอบเรียนทุกวิชาเลยพี่เป็นคนที่ชอบเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเลขพี่สาวบอกว่าถ้าปีสองปีสามแล้วเนี่ยไม่ได้เรียนละเลขกับฟิสิกส์เนี่ยตาย
อา ครับ ต้องไปลงเฉพาะทางแล้วนะ
ต้องลงเฉพาะทางเริ่มเป็นแบบหมอละ
อือฮึ
เราก็เริ่มเสียดายเราก็เลยไปทำการบ้านนะคะโดยที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มี
ครับผม
Google ไม่มีอินเทอร์เน็ตพี่คุณพ่อต้องขับรถพาเข้ามาในกรุงเทพ
อะฮะ ครับ
มาที่มจธ
อือฮึ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ครับ
มาสอบถามท่านอาจารย์ว่าวิศวะเคมีเขาเรียนอย่างไรนะคะ
อือฮึ
จนมารู้ว่าอ๋อถ้าวิศวะเคมีเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยจะเรียนทุกวิชาเลยนะคะฟิสิกส์เคมีชีวะเลข
อะฮะ ได้เรียน ต ไปตลอดด้วย
ได้เรียนทุกใช่เพราะฉะนั้นเราก็บอกโอ๊ยตรงนะเป็นความรักรักวิทยาศาสตร์ก็เลย
อา ครับผม
ไปเรียนทางนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจับพลัดจับผลูแล้วไปเรียนเมืองนอกนะคะด้วยความที่เราเป็นเด็กร่าเริงคุยเก่งเริ่มชวนเขาคุยเลยนะคะถามแค่ว่าคุณทานข้าวเช้าหรือยังประโยคง่ายๆนะคะ
อือฮึ ถึงต่างประเทศ ครับผม อะฮะ
สิบห้าครั้งไม่รู้ว่าเราพูดอะไรเริ่ม
เขาฟังเราไม่ออก
ฟังเราไม่ออกเราแบบตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษนะคะเพราะสอบอะไรก็ได้
อา อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เรียนมาก็ดีนะคะภาษาอังกฤษแต่ต้องบอกว่าพอเราถึงจุดนั้นเนี่ยเราทราบเลยว่าเรามีปัญหาเพราะพอเราย้อนกลับมาเราพอเข้าใจเพราะเราเรียนปห้าปหกนะคะภาษาอังกฤษเริ่มเรียนตอนปห้า
ครับผม เริ่มเรียนตอน ป. ห้า
ปห้าปหกมหนึ่งมสองเราสอบเทียบอีกก็เลยเหลือเหลือมสี่มห้าทั้งหมดเรียนหกปีพี่ก็ยัง
อืม
bat rat cat mat อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ยัง ยังไปไม่ไกลเท่าไรอะฮะ
ยังไปไม่ไกล พอเราทราบว่าวินาทีแรกวันแรกที่เราไปถึงตรงนั้นเนี่ยแล้วเรามีปัญหาเรื่องภาษานี่เรามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเราต้องไปอยู่ดินแดนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษตอนนั้นเริ่มช็อกเล็กน้อยนะคะคิดว่า
ครับ
สงสัยเราเจ็ตแลกก็ยังมี excuse ยังมีข้อข้ออ้างให้กับตัวเองว่าสงสัยเรา
อะฮะ
นะมันอาจจะพูดไม่ดีเท่าไหร่แต่เราจะต้องได้นะคะแต่พอเราอยู่สักพักเราเริ่มรู้รู้ละว่ามันมีปัญหาแน่นอน
อะฮะ ครับ อือฮึ
การที่เรารู้และยอมรับกับปัญหาเนี่ยทำให้เราตั้งใจแก้ปัญหานี่หลักเหมือนกับหลักวิทยาศาสตร์หลักหลักพุทธศาสนาเลยก่อนอื่นหาให้เจอก่อนว่าปัญหาคืออะไรแล้วยอมรับกับมันว่าเนี่ยคือปัญหาของเราจริงๆ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พอพี่ยอมรับว่าโอ้ปัญหาของพี่นี่คือภาษาอังกฤษพี่ก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะต้องเอาชนะมันให้ได้นะคะตอนนั้นนี่คือว่าทุกอย่างฟังพูดอ่านเขียน
ครับ ครับผม พยายามหมดทุกทาง
พยายามมากทุกทางนะคะตอนนั้นท้อมาก
อือฮึ ครับ
ท้อจนแบบเราไม่เคยคิดว่าเราที่เป็นบุคลิกภาพที่เป็นคนที่เข้มแข็งร่าเริงแจ่มใสเนี่ยจะมีรู้สึกว่าผิดหวังกับตัวเองนะคะแต่ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ย
อะฮะ
ให้กำลังใจคุณแม่ให้กำลังใจแบบโหดนิดนึงคุณแม่ถามว่าตอนที่เลือกใครเลือก
ครับ
ต่ายค่ะ
เราเลือกเอง
เราเลือกเองตอนที่ได้ดีใจไหมดีใจค่ะ
อา อือฮึ
แล้วตอนนี้แค่นี้หนูมาท้อแล้วหรอ
อืม
คือแค่แค่ประโยคอันนั้นเนี่ยทำให้เราถามว่าแบบคือน้ำตาแทบจะไหลอะค่ะเพราะว่าแบบว่าคือน้ำตาคงไหลไปหลายก๊อกกันนะ <laughs> แบบว่า
อือฮึ อะฮะ อยู่คนเดียวเนี่ยนะครับต้องสู้คนเดียว
อยู่คนเดียวต้องสู้แล้วแต่คุณแม่ สิ่งที่คุณแม่พูดทั้งหมดแล้วเราตอบไปถูกหมดเลยเราเป็นคนเลือกทางนี้เองแล้วเราจะมาท้อแล้วหรอสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยมีอีกหลายร้อยคนที่พยายามสอบชิงทุนมาไม่ได้สิ่งที่พี่คิดว่า
อือฮึ ครับผม
ทำให้พี่มาถึงวันนี้ได้นะคะอันแรกต้องขอบคุณครอบครัวครอบครัวเป็นครอบครัวที่
อือฮึ
ให้พี่ต่ายเต็มที่แต่ไม่ได้ให้เรื่องทรัพย์สินเงินทองให้เรื่องความรักความอบอุ่นจะอยู่กับเราเสมอตั้งแต่เราเด็กจนโตมาแล้วที่สำคัญคือพี่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนี่ก็เป็นครอบครัวที่สองของพี่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยมีเพื่อน
อือฮึ ครับผม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไม่ต้องแข่งขันกันช่วยเหลือกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะเราอยู่ในสังคมถ้าสังคมดีเราดีไปด้วยถ้าเราเก่งอยู่คนเดียวยังไงก็ไปไม่ได้ไม่มีความสุขนะคะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ ครับผม
แล้วก็พี่ต่ายเป็นคนที่ตลอดเวลาจะบอกว่า push the limit
อา
คือจะพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองรู้ว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย
ครับผม
แก้มันยอมรับกับมันว่านี่คือปัญหาของเราเราอ่อนเรื่องนี้เหรอโอเคเต็มที่กับมันนะคะแก้ปัญหาจุดนั้นให้ได้นะคะ
อือฮึ ต้องต้องเห็นปัญหาก่อนนะครับ
ต้องเห็นปัญหาแล้วก็คือต้องยอมรับปัญหาด้วยบางทีเราเห็นปัญหาแต่เรามีข้ออ้างสารพัดเลยถ้าเรายอมรับกับมันเนี่ยครึ่งหนึ่งของปัญหาถูกแก้ไปแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะหา
อา อือฮึ อืม
solution ว่าเราจะแก้มันยังไงเนี่ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับผม
มาถึงช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วนะครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วครับว่าความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยได้ลงมือทำหรือเปล่า ขอให้ทุกท่านฝันให้ไกลไปให้ถึงครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วครับ สัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าคอนเซปต์รายการจะเป็นอย่างไร วันนี้โต๊ดสิทธิพลพรคุณชมพูและทีมงานนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกการติดตามครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง